ตึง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 
เพลงเดียวกันเหรอ
พอเข้าบ้านแล้ว
ทำไมคุณอายอนลงมาทำอะไรแล้ว โอ้
เฮ้ยมีคนไม่อยู่
หายหมด
ไม่อยู่
ไปไหนอ่ะ โอ
โอ้้ อัดรายการเหรอ
ไปทำงาน
로라입니다.
อืม
ไอ้สาวชุดสุดเลิศมากเลยอะชุดเนี้ย
แซ่บเนาะ
뭐예요? 베이비몬스터 힘내, 늘 지켜보고 있어.
เออ
올드스쿨 힙합으로 돌아온 베이비몬스터와 함께합니다.
베이비몬스터 실력은 거부하기가 너무 어려웠어요.
대박.
은지 가요광장.
เออ
준비됐나요? 네.
เอ้ย โอ้
ครับ
ม่วน
React
คือดีเจม่วนเวอร์
กรีดเวอร์
อยากชวนมา react ด้วยกัน แสดงสดเลิศจริง
อืม
อินกี้
ไปอินกีต่อ เฮ้ยเลิศเนาะแบบว่าเราก็กลับบ้านไปด้วยกัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
밥 진짜 먹어야
โอ
ว้าว
้
นี่คือของหุ่นของคนที่
กินตลอดเวลา
아우치로 때
หุ่นโชะ
หุ้ย
이제 혼자 서 있었어. 이제 혼자 서 있었어.
ฮะ
อะ
<laughs> ผิดท่าเต้นผิดเหรอ
쳤다.
ชียืนหนึ่งจ้ะ
พอรู้กลับเป็น top หนึ่ง
왜 안무 같은데? 자연스러워.
하나로 앉아버려.
เลิศ
아니 나 이거 하면서 아 망했다 했는데 여기서 앉아버리면 이상하잖아. 그래서 그냥 당당하게 했어.
เนียนน
Going home.
저희의 집으로 갑니다.
อุ้ย น่ารัก
Home sweet home. 빠빵.
ชอบร้องเพลงมาก เหนื่อย ตื่นเช้า
อืมอ่ะมาดู <laughs> ชีชอบ
진짜. Come back. 도착. 운동이다, 운동.
นี่ชุดขึ้น stage อยู่เลยนี่
อืม
แล้วบน stage
우와.
คึกมาก
이야.
ชีดูเหนื่อยละ
어.
แล้วทางขึ้นคือชันอ่ะ
좀비들 같아, 진짜. ただいま. 안녕, 나비야. 아이스크림 먹고 싶어. 가보고.
อืม
아이고야. 아이고야.
<laughs>
내가 뒤에서 밀어줄게.
เอ็นดู
어.
อาจุมมากมาก
뭐예 요? 뭐예요? 하,
โอ้
진짜
โอ้ย
힘들어.
สง
อายุเท่าไหร่เหรอ
สงสารชีอ่ะ
바 로 씻겠습니다. I'm gonna sh- take a shower.
เอออ๋อ
<laughs>
너 시 리 얼 먹을래?
โอ้ย
เรากินซีเรียลกินอีกแล้ว
시리얼.
เอออารมณ์ดีเลย
종종종.
อืม
ชอบจริงๆด้วย
음, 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 음.
เออ เรียวๆเลย แกะ hairpiece ตรงนี้ เออ
เออคือสนิทสนมกับแฟนคลับมากแกะไม่ออก
แล้วสภาพคือง่วงมากอ่ะ ดูดิดูหน้าดิ
คือเรียวเวอร์
Are you okay? 목걸이. 먹어. 근데 이걸 어떻게 낀
เออ อย่างนี้ตลกเหรอตลกธรรมชาติจริงๆเลย
ดูหน้าดิเออเราว่างไว้เงี้ยเลิศจริง
피자 잘 갔어.
เออ
야, 피자인 줄 알았는데 아니었네. 실화냐?
ขำ
อืม
เออ
The chili pepper jalapeno.
응.
어머. 뭐야? 그러네.
<laughs> 그냥 앞에서 보면 좀 그렇지 않아?
ไปขึ้นสเตจอีกรอบ
좀 갈색 같지 않아?
<laughs>
기타 거야.
เกลียดเอียนี้บนบ้านจังเลย
ให้รู้ว่าบ้านใคร
루미큐브 할 줄 알아?
그냥 이거 가, 가져갈까? 이거.
그래. 다 할 줄 아는 걸로. 멤버들! Hello! 류카!
นอนอีกแล้ว
เหนื่อยนะทำงานนะ
가자 가자. 일하고 왔는데 아직 밥을 안 먹었잖아요.
ชีชอบอยู่บนเตียงจริงๆเหรอลูกอะ
맞아요.
그래서 약간 게임으로 지는 사람 요리하기.
오케이, 오케이. 아, 근데 나 이런 거 진짜 못하는데.
이거는 약간 운이잖아, 근데.
그러니까 난 운이 안 좋아서 그래.
ชอบคอนเทนต์หน้า
진짜 운이 없다. 어, start.
난.
กลัวละ
아, 나 이거 뭔가 내가 걸릴 것 같네.
โอ้
มันน่าตกใจมาก
나 진짜 저번부터
เหมือนมันจะกัดจริงๆอ่ะ
밥 만들어?
A현 밥을?
เอ้อโอ้ไม่เคยเล่นเกมนี้เลย
오, 이걸 하네.
มันตกใจนะเว้ยตอนมันหันมา
Oh my.
아, blue, blue.
빨리! 오케이. 아, 뭔가 날 거야.
แค่นี้เหรอแค่นี้กับอายอนเหรอ
하지 마.
ว้า
근데 그건 그럼 누구의 벌칙이야?
แล้วมัน กระโจนขึ้นด้วยเนาะ
안 되겠다. 우리 벌칙 아니야? 이 둘 진짜 요리 못하는
<laughs> ทำอาหารไม่เก่งทั้งคู่เหรอ
안 되겠다.
근데 컵라면 먹을까?
잘까?
그게 낫겠다.
어떡해?
아, 나 진짜로 아니면 또
ลงโทษใคร สรุป
그럴 줄 알았어.
안 해봤단 말이야.
ลูกไก่ไม่ได้เล่นเลย
어떻게 밥 만들어? 근데 뭘 해야 되지? 아, 나 진짜 요리에 요자도 모르는데. 우리 진짜 어떡해?
เออ
เออสายกินเนี่ย
กินอย่างเดียวทั้งคู่ด้วยนะ
여기도
ทั้งคู่งงอะ
오케이, 고기.
คือแคนนี่มาสร้างตำนานปะ
닭고 있네?
ชีเป็นมีมทุกโอ้
이거 요리하겠나? 아, 갑자기 목이 타네. <laughs>
อืมกินก่อน
คือตามแม่เอสารด่วน
계란 할 수 있어.
อ่า
그냥 할게요. 막. <laughs>
<laughs>
먹을 수 있으면 먹고, 안 먹으면 안 먹고.
고민인
좀 찾아보고.
อืมมีสูตร
음,
어떻게 해?
เปิดยังไม่ได้เลย
น้องยังเด็กอ่ะสองพันเก้า
야, 뭐, 뭐가 더 좋아?
나 너구리 좋아해.
아, 이, 아니, 너구리랑 신 멤버들 먼저 줘야 돼.
ไม่เหรอ
태.
เหมือนจะ
야, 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 일단 불을 좀 죽여.
เห็นปะล่ะมีมทุกทุก อี พี
เออ
이거는 밥이랑
อ๋อทำข้าวผัดเหรอ
할게요. 이거 맛있을 것 같아.
อืม
พวก อะไรอีกวะ
이상하다, 목이 타. 내가 이걸
เออทานกับข้าวหรือว่าบ้านผีสิง
배달시킬까?
กรี๊ดสนั่นเวอร์
그게 나쁘지 않을 수도 있어, 사실.
โอ้ยตลก
아, 여기다.
음.
แล้วอะไรสำเร็จรูปก็เยอะนะ
จริงต้มรำยอนไหม
มันไม่ท้าทายมันวาไรตี้อ่ะ
อืม
จริงเหรอ
เหรออ้าโอ้ย
โอ้ยแม่เห็นภูมิใจไหมเนี่ย
맞아?
ไม่มีฉีกไม่มี
ฮะเอาเอาเอาร้านนะนะ
ใส่เลยไม่มีสับเฮ้อ
너 되게 멤버들을 강하게 키우는구나.
그냥 먹을 수 있으면 먹어.
ถ้ากินได้ก็กินเถอะจริงเหรอ
우리의 저녁은 잘 되 어가고 있는 것인가?
รู้ชะตากรรมไหมเนี่ย
좀 불안불안한.
โอ้ยตลกอ่ะ
오, 맛있는 냄새.
กินอร่อยอร่อย
냄 새 맛있대.
อืม
괜찮은데?
이거 그냥 이렇게.
야, 이거 뭐야? 야, 이거 빼.
อุ้ยตัดออกมา
โอ้ย
김.
เป็นชิ้นดีนะ
물 빼! 김! 김을 같이 볶았어?
어, 나 저런 애 처음 봤어.
김 마지막에 토핑이지, 그 거 는.
맞 아, 기 타 야.
ใส่อะไรก็ได้
잠 시만.
นี่สุดท้ายต้องมาช่วย
뜸을 조금 더 짧게.
อืม
그냥 이 정도면 될 것 같은데? 오케이, 뺄게요.
오!
มันก็มีด้วย
야! 야!
왜?
이거 너가 했어?
응. 왜 또 뭐야?
아니, 물이 끓기 전에 이렇게 라면을 넣는 사람이 어딨어?
ก็ยังไม่เดือด
야, 너 진짜
똑같을 거야.
아니야.
아니요? 몰, 몰라. 나 항상 이렇게 하 는 데.
기 타 야, 그냥 라면 언니가 끓일 테니까 이거 좀 치워.
เออ เออที่ทำ
โลล่าเป็นพี่แคนนี่กี่ปีหรอ
근 데 나 해보고 싶은 거,나 김치 볶음밥 해
ห่างหลักเดือนนะ
จริงเหรอ
보고
ว่าสองพันแปดอ่ะ
오, 해봐.
뭐 매뉴얼 보고 그대로만 해보려고. 내가 지금 잘 하고 있는 게 맞겠지?
체크하는 중이야.
아,
간장, 고 추 가루, 설 탕 넣고
เอออายอนดูตั้งใจนะ
โอ้
ทำอะไรข้าวผัดกิมจิเหรอ
이걸 이 요 날로 이렇게 부셔. 어, 맞아. 그렇게.
아, 엄마가 이거 맨날 하는 거 본 것 같아.
맞아. 참기 름 이랑 알룰 로스를 한 바퀴씩 돌 리면 될 것 같아.
เหมือนพ่อแม่มาเลี้ยงลูกเนาะ มาสอน
어. 적당히 한 바퀴 슉. 그렇지, 끝.
어, 야, 진짜 맛있는 냄새 나는데?
아.
โอ
อู้
้อุ้ยไข่ดาวน่ากินอ่ะ
เออเลิศ เออเลิศเลิศเลิศนี่ไหนทำอะไรซะ
ยังไงยังไงยังไง
오늘은 까르보 먹 을게요.
มุ้ย น่ากินเชียวเนี้ย
물 너무 많았다. 너무 많았다. 오케이. 괜찮아.
결국 컵라면 만드는
컵라면만 할 수 있어. Everybody,
เออ
Asa, Rita, come on.
เออโอ้
ก็ทำได้
<laughs> 이게 저녁이야? 약간 초록색이 없다.
จะเป็นคาร์โบไฮเดรต
여기 있어! 여기 있어! 그래, 입안에 들어갈 수 있는 거면 뭐 됐지 뭐. <laughs> 오케이. 여기 스팸이. 왜냐면 스팸 있어서 스팸이. 여기 내 사랑.
<laughs> 도전 볶음밥 챌린지.
잘 먹겠습니다. Oh my god.
맛있게 드세요.
ยังไงยังไง
음! 음, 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 음.
อืม
음, 김치 너무 맛있어.
อืม
ได้อยู่
응, 맛있다. 괜찮아? 다행이다.
자, 뭐 잘 먹을게. 예, 먹어봐.
예.
피자 진짜 맛있다. 나 배고파서 그런가 지금?
เหี้ยละ
예. 그런 말 하지 마. 맛있어. 맛있다고.
끼타야. 루카님 김이 맛있다는데?
루카 언니.
김만
김 맛있대.
김만 맛있 어.
너무했어. 김은 맛있지.
근데 오히려 둘이 만든 게 더 맛있는데?
오, sweet해.
응, 맛있어. 난 배고팠나 봐.
อืมอายอนกินเยอะมาก
ลุกลุกยืนกินอ่ะ
อืม
아, 잠깐만. 근데 나 아까부터 열라면이 너무 먹고 싶어서 열라면 먹을래. 와, 냄새 미쳤 어.
ไม่พอ
나 열라면 진짜 사랑해. 내가 이래 사랑한 다니까.
ต้มใหม่ชีส
아니, 열라면은 후추랑 먹어야 돼, 진짜. 미쳤어. 아, 세상에 맛있는 게 왜 이렇게 많은지 모르겠어. 너무 짜증나, 이제.
에이안 잘하는데?
คือกินแซ่บมากจริงๆอ่ะ
요리?
จริงอืม
와.
ชอบกินจริงๆด้วยอ่ะ พี่ขอ how to ได้ไหม
나 열라면 너무 사랑해.
คือออกกำลังกายหนักมากไง
열라 사랑해. 응, 열라 사 랑해 진짜.
เออ
언니랑 같이 설거지 할까 기타?
เราเต้นอีกอะ
오케이.
อืม
ห้ามุมประจ
아, 근데 뭔가 먹은 거 같지 않아?
ฮะ
계속 움직여서 그런가?
อันนี้อีกอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอจาจังอีกเหรอ
ำจ้าจังอีก
내 생각, 내가 생각하기엔 이따가 내가 백 퍼센트 다시 먹으러 올라, 내려올 것 같아.
ต้องลงมากินอีกเหรอ
มันยังไม่ได้กินอะไรเข้าไปเลยเหรอ จอ
character
제가 이렇게 여기 서도 열심 히 미드를 공부하려고 하고 있습니다.
จอที่มุมขวาบน
โอ้เรียนเหรอ
아직 아주 병아리지만.
ทำอะไรอ่ะอ๋อ
เออทำเพลงเหรออืม
오, 언니 테크노, 테크노.
เออตื่นเวอร์อ๋อ
자, 여기다 랩해줘, 언니.
เอ๊ะ
아, 진짜 귀엽다, 우리. 오, 이거 괜찮은데?
저는 도망가겠습니다. 이 만.
โอ้ สวยเนาะ
ว่า
เอ้อยังดูอยู่
어, 난다, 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 난다.
빨리 가요.
땡.
오케이, go.
아직, 아직?
아니, 자꾸 왜?
เอ้า
กินดังมาก
<laughs>
ตื่นเลย
ก็เสียงดังมากอ่ะ
อันไม่ดูกินไว้ก่อนคอนเซปต์
얘 진짜 가.
เออ
진짜 아유.
하야고야.
끝. 샤워하겠습니 다.
เอา พลังมวยอีกแก
อ๋อ
근데 왜 케이팝이야?
케이팝 이야기니까.
อุ้ย
그냥 봐. 가수 야?
นี่
응. 아, 싫어. 진우가 잘생겼어.
ตลอดจริง
잘생겼네.
โลล่ามาน้องโกลเด้น
오케이 봐.
Bye.
เราเลย
어, 키 차이 봐봐.
Fine, fine.
Oh my god. 사랑하는 거야?
아직이야.
왜?
아, 나 안 보인다고.
이렇게 점프하면 넘어져야 되지 않나? 왜?
야, 조용히 해.
오케이. 빨리. 아, 빨리 일어나. 왜 그래? 오엠지.
ชอบอ่ะ
No.
ก็ตัดดีเนาะ
어, 지누스.
내 거.
ตามมาดูกันหมด
No.
เออ
He's mine.
เออ
아직 아무것도 안 봤잖아요.
아무것도 안 봤지만 잘생겼어.
어, 목소리 미쳤어.
My 기도. 오케이. 근데 둘이 아이돌이야? 아이돌끼리 연애하는 거야?
เออ
하는 게 아니지 않았어?
언니, 우리가 비밀로 안 하면 쟤네 스캔들 하니까 그렇죠.
얘가 demon이.
어, 왔다.
คือมีจริงๆเหรอ
เออ
왔다.
왜?
기마, 기마.
기마.
나쁜 사람이야?
어.
근데 메인 캐릭터인데? 나중에 뭐 하노? <laughs> 나는 이해를 못하겠다.
เออไม่รู้ตั้งแต่แรก
그냥 누워 있어야겠다.
샤워해야 돼, 나.
I'm ready to sleep. You ready?
อุปกรณ์ครบครัน
Good night.
เออ เข้าวนหมุน
อืม
อืมวันหยุด
โอ้เห็นไหมล่ะเคล็ดลับของชีอ่ะ
ชีไม่ได้ ไม่ได้กินเยอะอย่างเดียวนะจ๊ะ
วิวินัยดีเหมือนกันเนาะ
ถูก
ตื่นเช้าอืม
ไปไหนคุณแม่
มาปลุกมาปลุก
Wakey, wakey. 아침이 아니세요. 일어나실게요. 아니, 솔직히 충분히 많이 잤잖아, 그치?
มัวแต่ดูฮันทริก
자,
아, 꿈 꾸고 있었는데 어디서.
อ่ะ
앉아.
แล้วเหมือนจริงอ่ะ
일단
มันรดน้ำต้นไม้อ่ะ
바질은 좀 더 자라면 토마토랑 치즈랑 빵이랑 같이 먹는 게 운명이야. 잘 자랐네?
โตยัง
아, 이렇게 했다는 거지.
토마토 많이 필요해?
좀 많이 있으면 좋지. 아, 이렇게 했다는 거지.
อืม
와, 바질 냄새 좋아.
우와, 냄새 대박.
와, 됐다. 가자. 지금 처음 만들 거라서 잘 씻어야 돼.
คือทั้งปลูกผักทำอาหารครบเลยเนาะ
<laughs> 진짜.
อืม
그럼 내가 소스를 미리 하고 있을게.
언니,
응?
착식기 따윈 없어. 손으로 짜.
손으로 짜라고?
응. 알지? 이렇게 칙칙 밀어서 이렇게 칙 자르고.
아, 지미가 힘이 없네.
보여줘. 착식기 따윈 없어. 손으로 짜. 아깝게 남기면 안 돼, 알지?
야! 많이 짰음.
냄새 짱이야.
아, 바질 냄새나 너무 좋아.
엄청 잘 벗겨지는데?
된 것 같아.
มะเขือเทศต้องปอกด้วยเหรอ
유리 용기에 껍질을 제거한 방울토마토 넣기. 하고 잘 섞어. 음, 냄새 좋은데?
엄마 이거 맛있을걸?
음, 됐어.
อืม
끝. 끝.
เออสองคนนี้ทำอะไรอย่างนี้เก่งเนาะ
แล้วสองคนเนี่ย
เออของเยอะมากอ่ะ
กี่คนนะโอ้ย perfectionist มาก
เป็นระเบียบนะจ๊ะ
อืมเป๊ะ
โอ้
เก็บหมด
นี่ใส่เหมือนพี่เลยถูก
청소를 해봅시다.
อืมโอ้โห
그렇게 코, 코스 콧노래를 흥얼거리면서.
헤이, 헤이 로라,
어?
노래 틀어줘.
โอ้ เป็นวัน day off จริง
อืม ทำให้แคนนี่ด้วย
벌레. 와우.
มีเหรอ
ๆ มีแน่เลย
다현아. 응?
이게 뭐야?
벌레.
แล้วโรน่าถัก knitting อ่ะ
이거 뭐?
해줘.
뭘?
없애줘.
어떻게 없애는데?
제가 대신에 여기 청소해드릴게요.
<laughs>
ลูกกลัว
Thank you.
เออ
네.
อุ้ยจบแล้วเหรอ
진짜 같이 들어가도 될까요?
친할게요.
ทำไมอ่ะเล่นซ่อนแอบเหรอ
เออ
โอ้โห เออ
멤버들.
โอ้ย
<laughs> กูจะบ้า ถูกไปมาก
จบเร็วจริง คือพอดูประมาณสาม อี พี แล้วเนี่ย มันจะไม่ใช่แบบว่ารายการที่มามี mission ที่จะต้องทำหรือว่ามีคอนเทนต์อะไรแต่เหมือนกับให้มาดูไลฟ์สไตล์
การใช้ชีวิตเลยอืม
ดูเป็นเรียลลิตี้ดูเป็นแบบกับสัมผัสชีวิตประจำวันเนาะ
เหมือนเป็นดู อะไรนะกล้องดูหลินหุ้ยหลินปิงอ่ะ
ช่วงช่วงเหรอ ตามติด
เอาใช่ไหมล่ะ เพราะมันไม่ได้มีอะไรแบบก็เขาก็ใช้ชีวิตไปเราก็มานั่งดูเฉยๆนะ
เห็นภาพ
แล้วเหมือนไหมเห็นหมดการนอนการกินการ
อะไรอย่างนั้นเนาะเป็นการแบบว่าเหมือนโชว์
เล่นเออ
personality ของแต่ละคนว่าเวลาเราอยู่เราอยู่ด้วยกันเป็นยังไงเวลาออกไปทำงานเป็นยังไงเนาะกลับมาพักผ่อนคืออันเนี้ยเหมือนแบบได้เห็น
อืม ชีวิตไอดอล
เลยแหละเออแล้วก็ตลกแคนนี่ทุกเทปทุก อี พีอี
อืม
พี ตลกแคนนี่มาก
อืมที่มีมีมเยอะ
เนาะ
คือด้วย personality ตัวเองล้วนๆเลยอันเนี้ย
คือชีเป็นคนที่แบบว่าไม่ต้องทำอะไรก็แบบมีคอนเทนต์อะ
เออ
ใช่ไหม
คอนเทนต์วิ่งเข้าหา
ด้วยการแบบ react ด้วยการแบบจริตจะก้านของชีอะมันแบบมันน่าเอ็นดูเวลาเห็นมันก็เออชอบคนจริตแบบเนี้ยตลกคนอื่นก็ดูแล้วก็ยิ่งแบบว่าเห็นมากขึ้นเนาะว่าแต่ละคนชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราจะเห็นว่าอ่ะกลุ่มนี้ชอบเล่นเกมก็จะเล่นแบบกดเกมกันกลุ่มนี้ชอบแบบว่าทำสวนเป็นแบบคุณปู่คุณย่าทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออก็ทำให้วงแบบว่ามี
จริง
balance ดีรอบนี้ก็ได้เห็นแบบว่าคนที่ไม่เคยทำกับข้าวมาก่อนสองคนเนาะได้มา ทำกับข้าว
ทำกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
อ่าแต่ก็รอดอยู่ใช่ไหมเอออาจจะแบบมีไม่ไหม้มาบ้างนิดนึงแต่ว่าโดยรวมก็ perfect อยู่เออนั่นแหละก็เดี๋ยวมารอติดตาม
อืม
อี พี สี่เพราะว่าเป็นการเล่นซ่อนแอบ
อืม
ไปซ่อนในอ่างเห็นนะ ยังไงอ่ะจะหาเจอไหมนะคงจะยากน่าดูเลย เราก็รอติดตามใน อี พี สี่ กันก็ใครที่เป็นมอนสตี้คิดเห็นกับ อี พี นี้เนาะสนุกกันมากเนาะยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยมามอยด้านล่างได้เลยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
ที่สำคัญอย่าลืมกด
Super Thanks กระดิ่งกิ้งกิ้ง
ทุกคนขอลาไปก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เห็นไหมล่ะอย่ามาดูถูกอายอนนะจ๊ะเห็นชีกินแซ่บขนาดนั้นตื่นมา cardio นะจ๊ะ
แล้วเราล่ะ
ออกกำลังกาย
กินแซบเหมือนอายอนแต่
นอนเหมือนลูกะเดี๋ยว
ไม่ลูกค้าเขายังแบบทำงานบงงานบ้าน